ครับชมครับคราวนี้มาติดตามมวยคู่ที่ 3 กันต่อไป เป็นยอดมวยดังจุด357ฝ่ายแดงก็คือสระแก้ว ป.ประมุขก้มลงอยู่กลางเวที น้ำเงินเคลน้อยศิษย์บางประจัน เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้นั้นแอดซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสดเลย 10,000 จระเข้ฟาดหางนอกได้จ่ายไป 30,000 แล้วก็ชกและเกิดบาดแผลแต่ก็มีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาท ขณะเดียวกันเบ็ดได้500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเบ็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ 2,000 แล้วก็คุณสมรักบอกว่าจริงๆผมไม่ได้โม้แล้วผมใส่กางเกงในแอปเปิลไทเกอร์จริงๆยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจว่าอย่างนั้น ปุ๋ยกังหันลมชื่นชมทั่วไทยชาวนาใช้ปุ๋ยกังหันลมสูตร 16 20 0 ปุ๋ยกังหันลมมอบเงินสด 3,000 ให้แก่นักชกที่น็อกคู่ต่อสู้ได้ครับ
ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล สมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่นเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 50 พรรษา ในปี 2545 ณ พระอุโบสถวัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี วันพรุ่งนี้ครับเวลา 13:09 น.ผู้เข้าร่วมพิธีจะได้รับแจกเหรียญที่ระลึกเป็นการสัมมนาคุณ ผู้สนใจบริจาคบูชาได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะ เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันค่ะ ให้ร้านอาหารสถานประกอบการเป็นเจ้าของง่ายๆค่ะ ไม่มีดอกไม่มีดาวผ่อนกันแค่ 12 เดือน โทรตอนนี้ได้เลยนะคะ 6890123 ค่ะ 6890123 วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยนะคะ วันที่ 26 พบเอกราชสุวรรณภูมิ 31 ยุยญาติเยอะ วันที่ 1 กันยาสุรชัยสมบัติเจริญค่ะ และ 2 กันยาอาภาพรนครสวรรค์ วันที่ 7 กันยาไม้พิรมพรค่ะ น้ำมันเครื่องปิโตรนัทนะคะหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติก มีกลิ่นหอม มีสัญลักษณ์โลโก้จำง่ายๆค่ะ รูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลือง มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศค่ะ ก็มาฟังประวัติของคู่ที่ 3 ของรายการนะคะ ฝ่ายแดงได้แก่สระแก้วปอประมุขน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 103 ปอนด์ครึ่งค่ะ ต้องลดลงครึ่งปอนด์ชื่อจริงยงยุทธบุตรสนาม เป็นคนอำเภอกิ่งโคกสูงค่ะ จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันอายุ 17 ปีค่ะ
ผู้ที่ให้เกียรติมอบอะไรแก่มวยคู่นี้คือคุณขาวผ่องสิทธิชูชัยหัวหน้าแผนกกิจกรรมพิเศษบริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มจุด357
ค่ะฝ่ายแดงนะคะ ชกมาแล้วทั้งหมด 71 ครั้ง ชนะ 56 ครั้ง แพ้ 12 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง ครั้งล่าสุดชนะน็อกไฟต้าสอภูลสวัสดิ์ยก 2 ที่เวทีมวยสยามค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณประมุขโรจนะตันนะคะ ฝ่ายแดงเป็นมวยประเภทไฟเตอร์ค่ะ มีอาวุธที่ถนัดคือเตะหมัดแล้วก็เข่าค่ะสำหรับเคน้อยศิษย์บางพระจันทร์นะคะ ในมุมน้ำเงิน น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 104 ปอนด์ครึ่งต้องลดลง 1 ปอนด์ครึ่งค่ะ ชื่อจริงณัฐพงษ์ทิพย์เกลี้ยง เป็นคนอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปัจจุบันอายุ 15 ปี ชกมาแล้วทั้งหมด 71 ครั้ง ชนะ 57 ครั้ง แพ้ 11 ครั้ง เสมอ 3 ครั้งค่ะ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนเอ็ดดี้วงสุริยาที่เวทีราชดำเนิน ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณอิทธิชัยช่วยเรืองพันธ์ค่ะ ฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยประเภทฝีมือ มีอาวุธที่ถนัดคือหมัดเตะและเข่าค่ะ
กรรมการบนเวทีคู่นี้ก็คือกรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัด ข้อมูลเพิ่มเติมจากประยุทธ์สายคำหรือนกแลครับ ฝ่ายแดงนั้นเข้าสู่ยอดมวยดังมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งแรกนั้นชนะก็รับทองคำไป3 บาท วันนี้ชนะก็จะเพิ่มพูนเป็น5 บาท ในขณะที่ทางด้านมุมน้ำเงินเคลน้อยศิษย์บางพระจันทร์ เข้าสู่มวยรอบมวยดังนั้น เป็นครั้งแรก เราก็เริ่มต้นกันที่ทองคำ3 บาทถ้าชนะรับไปเลย3 บาท ส่วน เบื้องหน้าเบื้องหลัง ทางคุณประยุทธ์บอกว่าก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยนะครับสาแก้วบอกวันนี้ผมเตรียมมาเต็มที่ศักดิ์ศรีผมเนี่ยก็คือแชมป์อ้อมน้อยนะและจะเข้ารอบลึกๆเพื่อทองคำ30 บาท ในขณะที่เคลน้อยบอกผมไม่รู้นะ ผมชกผมก็หวังชนะ คุณจะหวังเท่าไหร่ผมไม่สนใจ ผมขอชนะอย่างเดียวนั่นก็หมายความว่าถ้าชนะก็มีทองคำอีก3 บาท
ครับท่านผู้ชมครับ คู่นี้เป็น ยอดมวยเก่งจุด357ครับ สำหรับทางด้านของนักชกฝ่ายแดง สระแก้วปอประมุข เมื่อเช้ามา103 ปอนด์ครึ่งลดครึ่งปอนด์ครับ ทางด้านของเคน้อยศิษย์บางพระจันทร์ เมื่อเช้ามา104 ปอนด์ครึ่งลดไปปอนด์ครึ่งครับ ไม่มีปัญหาครับสำหรับการลดของมวยคู่นี้ ปอนด์เศษๆนี่บอกว่าไม่มีปัญหาเลยครับแล้วก็ทางด้านของ นักชกทั้งคู่นั้นดูตามด้านของอายุอานามแล้วเนี่ยทางด้านสระแก้วตอนนี้17 ปีครับเคน้อยนั้น15โอ้เคน้อยนี่อายุน้อยครับ แต่ว่าวันนี้ได้เปรียบส่วนสูงครับสูงกับทางด้านของสระแก้วเล็กน้อย ดูครับพละกำลังเรื่องของ กำลังวังชาเรื่องของหมัดเรื่องอะไรต่างๆนะครับคุณขาวผ่องสิทธิจูชัยก็บอกว่าวันนี้ถ้าสระแก้วปอประมุขชนะคะแนน ก็ชนะนะครับวันนี้จะได้ทอง5 บาท แต่ถ้าเคน้อยชนะนี่จะได้ทอง3 บาทครับ จะชนะด้วยน็อกหรือว่าคะแนนมีค่าเท่ากันนะครับทางด้านของสระแก้วนั้นจะได้5 บาทส่วนเคน้อยได้3 บาทครับ
แฟนๆที่เชียร์กันอยู่โดยเฉพาะสระแก้วแฟนๆมวยจังหวัดสระแก้วก็เชียร์กันเต็มที่
ครับ
ในขณะที่ทางเคลน้อยบอกว่าโต้คุณจะเชียร์ฝ่ายเดียวยังไงผมก็เชียร์เป็นเหมือนกันนั่นคือแฟนๆชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับก็ต้องดูนะครับว่า ทั้งคู่นั้นวันนี้การเตรียมตัวการฟิตซ้อม เรื่องของหลักเหลี่ยมเรื่องของอาวุธวันนี้ต้องดูครับว่าออกอาวุธนั้นจะแจ้งเข้าตากรรมการหรือเปล่า เคน้อยครับ วันนี้สมชื่อหรือเปล่า
มวยรุ่นเบาๆเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะดูให้สนุกต้องดูนานๆหมดยกที่หนึ่ง
ครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ก่อนจะไปชมยกที่สองเราก็มีภาพช้าให้ชมดูเพื่อการต่อเนื่อง พยายามสับศอกเข้าไปนั่นแหละครับก็คือนักชกฝ่ายน้ำเงินเคลน้อย หันหลังครับแฟนบัตรมวยชาวสระแก้วเชียร์อยู่
ค่ะสำหรับนักมวยที่ชนะน็อกเร็วที่สุดประจำเดือนนะคะออริโอไมซินจะมอบเงินสด 10,000 บาทค่ะออริโอไมซินใช้รักษาแผลติดเชื้อฝีหนอง
ติดตามชม
มหกรรมแห่งความมันสัญลักษณ์แห่งการได้เสียศึกเกียรติเพชรบวกศึกอัศวินดำวันอังคารที่ 28 สิงหาคมที่เวทีมวยลุมพินี ก็ประกบคู่มวยไว้หน้าดูไทยแลนด์ปิ่นสินชัยพบศักดิ์ศรีสิทธิโอเพชรตาปีปอสิงห์ใต้พบกับวุฒิเดชลูกพระบาทฟ้าสุชนสิทธิโอกับอนุวัฒน์แก้วสำลิด และคู่เอกหนึ่งอุบลสิทธิเลิศชัยกับแสงเชิงเล็กจิรักเกรียงไกรที่ลุมพินีนะครับวันอังคารที่ 28 สิงหาคม
ยกที่สองบนเวทีครับ ทางด้านของสระแก้วพยายามที่จะใช้จังหวะที่ถนัดก็คือเข่า ตามประวัตินั้น บอกเป็นมวยที่เดินหน้าแล้วก็ฆ่าลูกเดียวดูที่ว่าจะฆ่าเคลน้อยได้หรือเปล่า การตั้งชื่อนักมวยเนี่ยมันก็ตั้ง ตามความถนัดหรือว่าตั้งให้เป็นลักษณะของอย่างเคลเนี่ยเป็นมวยใหญ่มวยดุมวยหนัก แต่เคลนี่เคลน้อย
ครับ
เคลน้อยเปิดศึกก่อน มวย103 ปอนด์นี่ที่บอกแล้วครับว่าถ้าจะดูความหนักหน่วงนั้น ก็ต้องดูมวยตั้งแต่120ขึ้นแต่จะดูมวยว่องไวดูฝีไม้ลายมือดูชั้นเชิง ดูมวยเบาๆครับ100 ปอนด์103 105 107แต่ต่อยกันคล่องแคล่วว่องไว แล้วคู่นี้ ก็เป็นมวยที่จะต้องโด่งดังกันต่อไปพยายาม ผู้จัดศึกเจ้ามวยไทยก็สร้าง เป็นการคัดเพชรเม็ดงามๆมาประดับวงการมวย ทางด้านของสระแก้วนั้นทางมุมแดงครับ โน้มคอเคลน้อยกดจะให้ลงกดไม่ลงพยายามกดมาตีเข่า ตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยกออก
ตอนนี้ทางด้านของสระแก้ว เดินย่างสามขุมเข้าไปเลยครับ พยายามจะออกว่าตีเข่าซ้ายขวาไปที่ชายโครงของทางด้านของเครน้อย หันหลังให้ท่านผู้ชมนั้นสระแก้วครับ อายุอานามนั้นตอนนี้ ยังละอ่อนละอ่อนอยู่เลยครับ17 ปีครับ ส่วนน้ำเงินนั้นอ่อนกว่าครับ15มาเช้าน้ำเงินมา104 ปอนด์ครึ่งลดไปปอนด์ครึ่งครับ วันนี้ชกในพิกัด103 ปอนด์เท่ากันส่วนแดงนั้นมา103 ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์โอ้โหตอนนี้หันมาเบียดในมาแลกแล้วพยายามตี นะครับทางด้านของหมดยกที่2ครับ
ตู้เย็นโทรทัศน์จักรยานเครื่องเล่น CVD วิทยุสเตอริโอทองคำเงินสดเครื่องซักผ้าเพียงแต่เขียนคำขวัญต่อต้านยาเสพติดส่งมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเราจับรางวัลทุกวันเสาร์ครับ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับวันศุกร์ที่31 สิงหาคมศึกแสงสว่างพันปลาที่ลุมพินี จัดโดยเสียติ่งแสงสว่างพันปลาประกบคู่มวยไว้น่าดูคู่ค้ำนี่วังวิเศษลูกบันใหญ่กับวรวุฒิแฟร์แท็ก และก็คู่รองนั้นสิงห์ดำปืนรัตนากับเด่นชัยลูกบันใหญ่และคู่เอกแสงหิรัญลูกบันใหญ่ชารีพบกับชารีสอชัยธมินครับอย่าลืมครับ
ยกที่3ครึ่งทางของมวยคู่ที่3ยอดมวยดังจุด357ตอนนี้เข้าประกบวงในทางด้านของสาแก้วก็พยายามครับพยายามที่ใช้อาวุธถนัดคือเข่าสอดใน แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ทันเสร็จ เคลน้อยก็สู้ครับ เปิดศึกวงในด้วยกัน ความได้เปรียบเสียเปรียบคู่นี้นั้นไม่ได้ต่างกันเลย ความสูงโอ้โหนี่เจอเข้าไปเต็มที่บริเวณ
โอ้โห
ใบหน้าครับโอ้
เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ
เดี๋ยวเราดูภาพ้ช้า
เดี๋ยวดูภาพช้าครับท่านผู้ชมครับ
จังหวะที่ทางด้านเคลน้อยจะเข้าไปสอดนะครับ สาแก้วใช้จังหวะ ดัก เต็มเต็มครับเดี๋ยวเราชมอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องนับกันเลยครับแบกลงไปเลยครับดูครับท่านผู้ชมครับโดนยังไง
นี่ครับจังหวะ หมัดเข้าไปก่อนกระแทกไปสั้นๆแล้วครับแล้วก็โน้มมานี่เข่า ขณะที่ทางด้านเคลน้อยนั้นพยายามจะเข้าไปทำแล้วครับ หมัดนี้หมัดน้ำไปก่อนแล้วปิดไม่พ้นนะครับ ดูหมัดขวานี่หมัดขวานำไป ชมสิ่งที่น่าสนใจครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG